เออเผื่อกินเผ็ดนะ
ใช่เข้าทางซอยห้าสิบเอ็ดลงข้างล่าง
อืม ว่า ผัดไทย นี่ต้อง บีบอะไรนะเขาเรียกว่า บีบมะนาวลง โอ้
อ่า
ต้องเอาเม็ดมะนาวออก มันจะขมฮะ
ซอยห้าแปด
นี่ จะขมแล้วก็ ก็จะมี ถั่วน้ำตาล แล้วก็พริก มาให้ ไม่ได้กินเผ็ดมากนะกินเผ็ดพอประมาณ กินเผ็ดพอประมาณ พอประมาณ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้ กินเผ็ดพอประมาณ อืม มันไม่ได้กินเผ็ดมาก กินเผ็ดพอประมาณ ใส่หน่อย นิดนึง โอเค กินเผ็ดประมาณนี้แหละ บีบ มะนาว โอ้ โอ้ของเขาแน่นอนจริงๆเลย เอ้ย เส้นเขาแบบ เส้นจันทร์ เส้นจันทร์ไหม วาย โดนกลิ่นพริกซะ อืม อืม โอเคเลย ขออนุญาตกินก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผม กินแค่นี้แหละ หมายถึงว่ากินเผ็ดแค่นี้แหละ ไม่ได้เผ็ดมาก โอเค ครัวมุกดาหารครับท่านผู้ชมครับนี่